หลักเกณฑ์ต่างๆในการประเมินคุณภาพลูกมาดูนะคะ หลักเกณฑ์ต่างๆในการประเมินคุณภาพข้อที่1เลยนะคะ เราจะต้องคำนึงถึงผลการประเมิน เราไม่ได้จับวัดที่ตัวผู้ให้บริการอย่างเดียวนะคะ เราต้องดูจากผลของการทำงาน ดูจากผลของการให้บริการเหมือน ให้เปรียบเทียบง่ายๆเนาะเหมือนเพื่อนหนูบางคนค่ะมาเรียนก็ไม่มา เข้าเรียนก็ไม่ค่อยเข้าแม่ได้เยอะจังเลยคะแนนสอบเนี่ยค่ะบางทีอ่ะเราไม่ได้วัดคนจากสิ่งที่เขาทำแต่วัดจากผลของการกระทำของเขามากกว่านะคะว่าเป็นยังไง บางคนอาจจะเห็นโอ้คุณเกเรเกตุง work hard play harder เที่ยวจังเลยซิงเนี่ยอาจารย์เห็นเด็กบางคนเช็คอินอู้ยังกับเป็นหุ้นส่วนร้านอะไปมาทุกวันเลย ซิงกับเฮเว่นน่ะรู้จักเฮเว่นไหมซิงกับเฮเว่นเนี่ยไปจังเลยนะคะแต่เด็กคนนั้นกลับทำคะแนนสอบได้ดีมากกลับรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้ดีเป็นทั้งเด็กทุนเป็นทั้งเด็กกนบเป็นทั้งอะไรหลายๆอย่างแต่เกรดและคะแนนการทำข้อสอบออกมาดีมาก นั่นหมายความว่าเราจะวัดจากสิ่งที่เขาทำอย่างเดียวไม่ได้ค่ะเหมือนกับพนักงานเหมือนกันค่ะบางทีเราเห็นพนักงานเนี่ยเขาดูแบบว่า ดูไม่สุภาพดูแบบพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานแล้วดูแบบเหมือนไม่เป็นมิตรแต่พอเข้าสู่โหมดของการทำงานจริงๆแล้วเนี่ยผลงานของเขากลับทำได้ดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นเรากำลังบอกว่าเราต้องวัดที่ผลการประเมินเป็นหลักนะคะอันที่สองนะคะการประเมินคุณภาพเนี่ยมันจะออกมาในเกณฑ์ที่ดีได้มันจะต้องได้รับความร่วมมือจากทุกคนค่ะ ทุกคนจะต้องอยู่ในมาตรฐานเดียวกันนะคะที่มีเกณฑ์ตั้งเอาไว้มีตัวชี้วัดตั้งเอาไว้แล้วผลมันก็จะออกมาในทิศทางเดียวกันนะคะต้องมีข้อมูลหลักฐานที่ถูกต้องเหมาะสมในการใช้ประเมินใช่มันต้องมีการกำหนดออกมาเลยค่ะว่าเราจะวัดคุณด้วยอะไร คุณจะต้องมีผลงานคุณจะต้องมีระดับการให้บริการ นะคุณจะต้องมีอะไรเหมือนพนักงานแต่ละคนเขาก็จะต้องมีเกณฑ์เหมือนอาจารย์เนี่ยอาจารย์ทุกคนในมหาลัยรังสิตนะคะเขาก็จะต้องมีเกณฑ์บอกเลยว่าสอนต้องมีวิชาสอนเท่านี้กี่ตัวกำหนดเลยต่อปีต้องมีคะแนนการสอนอยู่เท่าที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ถึงจะผ่าน จะต้องมีผลงานวิชาการกี่ชิ้นต่อปีก็คือเป็นตัววัดนะคะก็คือมีหลักฐานที่ชัดเจนในการประเมินมีตัวชี้วัดที่มีคุณภาพที่มันชัดเจนแล้วก็เอาไปใช้ได้นะคะเป็นไปได้นะคะเหมือนตัวอย่างที่อาจารย์เอามาให้ในตารางเห็นไหมลูกมันจะมีดัชนีตัวชี้วัดประสิทธิภาพของการทำงานเอาไว้เลยนะคะการดำเนินการแก้ไขปัญหา ของผู้เอาประกันควรจะดำเนินการไม่เกิน3วันหรือไม่เกิน7วันแบบนี้นะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นการกำหนดขึ้นมาหนึ่งเพื่อให้ลูกค้ารับรู้ว่า สิ่งต่างๆที่ลูกค้าเข้ามาติดต่อฉันจะได้ภายในระยะเวลาเท่านี้นะคะ เป็นการแจ้งข้อมูลที่ชัดเจน 2 เป็นการให้เวลากับพนักงานในการทำงาน แล้วก็เตรียมเอกสารต่างๆ เป็นข้อตกลงที่เราต้องบอกกันไว้อย่างชัดเจนนะคะ อัตราการให้บริการข้อมูลที่ถูกต้องต้องไม่ต่ำกว่า 100% โอ้โห อันนี้ยากมากเลย คือแสดงว่าต้องถูกเป๊ะเลยค่ะ ห้ามผิดพลาดเลยนะคะ อัตราการให้บริการข้อมูลครบถ้วนในการรับสายครั้งเดียว เห็นไหมลูก รับสาย1ครั้ง ลูกค้าโทรเข้ามาหาเราเนี่ย รับสาย1ครั้ง ข้อมูลที่ลูกค้าจะได้ไปต้องมีความถูกต้องครบถ้วนไม่ต่ำกว่า 95% โอ้โห เวลาในการให้บริการลูกค้าไม่เกิน 5 นาทีต่อเรื่อง อัตราการพลาดรับสายไม่เกิน 3% หมายความว่าถ้าลูกค้าโทรเข้ามา 10 ครั้ง จะไม่รับสายก็ได้แต่ห้ามเกิน 3 ครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องมีเกณฑ์อย่างเงี้ยค่ะกำหนดเอาไว้ให้ทุกคนได้ปฏิบัติตามนะคะ เป็นมาตรฐานเดียวกัน ทีนี้เวลาเราประเมินคุณภาพของการบริการ ถ้าเรามองในฝั่งลูกค้านะลูก เกณฑ์การประเมินคุณภาพนะคะ เด็กๆขีดเส้นใต้ไว้นิดนึงว่า ลูกค้าเนี่ยเขาจะประเมินคุณภาพของการบริการโดยการเปรียบเทียบค่ะ มันเป็นเบสิกของมนุษย์ค่ะ ที่คนเราจะชอบเปรียบเทียบค่ะ เปรียบเทียบคุณภาพที่ตัวเองคาดหวัง กับสิ่งที่เราได้รับ กับสิ่งที่ตัวเองได้รับ สิ่งที่เขาคิดมาจากบ้านว่าเขาจะได้แบบนี้ กับสิ่งที่เขาได้หน้างาน มันจะเปรียบเทียบกัน สิ่งที่เขาคาดหวังมันมาจากอะไร เด็กเห็นไหมลูก มีลูกศรชี้บอกอยู่ สิ่งที่เขาคาดหวังหรือสิ่งที่ลูกค้าคาดหวังมันมาจากการหนึ่ง word of mouth แบบปากต่อปาก personal need เห็นไหมคะ past experience ที่อาจารย์พูดไปในสไลด์ต้นๆเห็นไหมคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้คือมีอยู่ในหัวมาละ ลูกค้ามีมาหมดเลยความต้องการและความคาดหวังนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะเปรียบเทียบกับสิ่งที่เขาได้รับ ซึ่งสิ่งที่เขาได้รับมันจะมาจากอะไรบ้างล่ะ มันมาจากการบริการที่เขาได้นั่นแหละ รสชาติอาหาร ความสะอาดสะอ้าน ความปลอดภัย การรักษาผู้ป่วยต่างๆนะคะ มันก็จะวัดออกมาเป็นความพึงพอใจได้ ซึ่งจะบอกว่าความดีใจ ความพอใจ ความไม่พอใจของแต่ละคนเนี่ย มันไม่เท่ากันนะลูก มันวัดยากอยู่นะคะ บางคนบอกว่าอร่อย แต่สำหรับอาจารย์อาจารย์ก็เฉยๆ ก็มี เด็กอาจจะบอกว่าอร่อย เดี๋ยวเอาง่ายๆเลย สี่แยกวุ่นวายมีร้านส้มตำอยู่3ร้าน มีมะละกอหอม แล้วพอเข้าซอยอนุบาลเมืองเอกไปมันจะมีอีก2ร้านที่อยู่ตรงข้ามกัน ประชันกันเลย ขายส้มตำแข่งกันจะหันหน้าเข้าหากัน ห้องหนึ่งมีแอร์ อีกห้องหนึ่งไม่มีแอร์ นึกออกใช่ไหมบางคนชอบมะละกอหอมบางคนชอบห้องมีแอร์ข้างในบางคนชอบร้านตรงข้ามไม่มีแอร์รสชาติไม่เหมือนกันความสะอาดความบริการไม่เหมือนกันแต่ละคนก็จะวัดยากเพราะฉะนั้นการพัฒนาคุณภาพเนี่ยของการบริการบางครั้งเราอาจจะต้องดูในกรณีแบบเคส by เคสไปมะละกอหอมเนี่ยอาจจะได้เปรียบในเรื่องของความยาวนานของการขายอาจจะอยู่มานานนะคะแล้วก็เดี๋ยวนี้มีห้องแอร์แล้วแต่ก่อนไม่มีห้องแอร์อาจารย์กินตั้งแต่ยังไม่มีห้องแอร์นะคะแล้วก็ อาจจะมีอาหารให้เลือกหลากหลายมากกว่านึกออกใช่ไหมคะมีอาหารเมนูให้เลือกเยอะกว่านะคะแล้วก็รสชาติยังมีความเป็นกรุงเทพอยู่บ้างแต่ถ้าใครอยากจะรสแซ่บแบบเหมือนไปอยู่ภูทรจริงหรือว่าอยู่อีสานจริงๆก็อาจจะต้องเป็น2ร้านข้างใน นะคะถ้าจะเอาแบบบ้านเลยก็อาจจะเป็นร้านที่ไม่ติดแอร์อันนั้นก็คือถูกใจคนอีสานแน่นอนนะคะอันนี้ก็คืออยู่ที่แต่ละคนจะมีความชอบหรือไม่ชอบแตกต่างกันนะคะทีนี้เราจะมาดูว่าเกณฑ์การประเมินคุณภาพของลูกค้าอย่างหนึ่งคือ เราจะต้องสร้างความพึงพอใจให้แก่ลูกค้าลูกตรงนี้เด็กๆโจทย์เพิ่มเติมไปเลยนะคะว่าการสร้างความพึงพอใจให้แก่ลูกค้ามันจะมีอยู่3ขั้นตอนหลักๆ3ขั้นตอนหลักๆที่ว่าเลยก็คือขั้นตอนก่อนการบริการข้อที่1นะคะการสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าก่อนการบริการทำอย่างไรก่อนการบริการเราจะต้องใช้การสื่อสาร กับลูกค้าให้ได้มากที่สุดให้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการบริการให้ได้มากที่สุดการส่งเสริมการขายเพื่อชักจูงเพราะตรงนี้เป็นไงตรงนี้ลูกค้ายังไม่ได้เลือกว่าจะใช้เรา หรือไม่จะเลือกเราหรือไม่จะกินอาหารร้านเราไหมจะซื้อของร้านเราไหมตัวอย่างยูเนียนมอลล์ของอาจารย์เนี่ยค่ะก่อนการบริการก็ไม่ผ่านแล้วนะคะ ก่อนการบริการตรงนี้มันจะเป็นสิ่งที่ชักจูงนะคะให้ลูกค้าเนี่ยมาใช้บริการกับเรา สิ่งที่เราโฆษณาออกไปชักจูงออกไปจะต้องเป็นความจริงทุกอย่างไม่หลอกลวงลูกค้านะคะอันนี้ก็คือก่อนการให้บริการก่อนการให้บริการเราต้องพยายามดึงลูกค้าหรือทำยังไงก็ได้ดึงดูดเข้ามา พอมีก่อนก็จะต้องมีระหว่างนะคะหรือขณะที่ได้รับการบริการอยู่ช่วงเวลานี้ค่ะช่วงเวลาของขณะให้บริการหรือได้รับบริการอยู่เนี่ยนะคะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดเลยลูกเพราะมันเป็นช่วงเวลาพิสูจน์เลยค่ะว่าไอ้ที่คุณโปรโมทไว้ไอ้ที่คุณชักจูงไว้ในช่วงก่อนการให้บริการเนี่ยคุณทำได้จริงไหมมันมีผลนะคะมันมีผลต่อความพึงพอใจแล้วก็มีผลต่อ loyalty ของลูกค้า นั่นก็คือการกลับมาซื้อซ้ำหรือใช้ซ้ำลูกตรงนี้จะต้องแสดงฝีมือ แล้วก็สร้างความประทับใจให้กับลูกค้าให้ได้นะคะให้เหมือนที่คุณโฆษณาเอาไว้ตอนที่ฉันยังไม่ตัดสินใจเลือกคุณอย่างเงี้ยนะคะซื้ออะไรก็แล้วแต่ใช้บริการอะไรก็แล้วแต่ลูกค้ามีความคาดหวังหมดพอมีขณะให้บริการก็ต้องมีหลังการให้บริการมีก่อนมีขณะมีหลังการให้บริการ หลังการให้บริการนี่นะคะหลังจากที่ลูกค้าได้รับการบริการไปแล้วไม่ว่าจะเป็นการบริการในลักษณะใดก็ตามสิ่งที่เราทำเป็นอย่างแรกเลยก็คือติดตามผลติดตามความพึงพอใจ ติดตามความพึงพอใจ สอบถามถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นว่าในระหว่างการให้บริการเนี่ยเจอปัญหาอะไรที่เราควรปรับปรุงไหมคะชมเราได้นะคะ อันนี้เป็นหลักเกณฑ์เบสิกมากๆของการสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้านะคะเราต้องดู3ขบวนการใหญ่ๆทุกอย่างเราต้องผ่านไปในเกณฑ์ดีถึงจะปิดจ็อบงานนี้ได้ ไม่ใช่ว่าลูกค้าซื้อของไปแล้วจบซื้อรถไปแล้วจบซื้อบ้านไปแล้วจบนะการบริการทุกอย่าง เหมือนเวลา เขามาจ้างให้เราขนส่งสินค้าอย่างเงี้ยค่ะของไปถึงปลายทางแล้วจบไม่ใช่นะคะเราต้องรีเช็คว่าของไปถึงปลายทางในสภาพไหนในสภาพดีหรือไม่เป็นอย่างไรตรงเวลาไหมนะคะมันเป็นไปตามเงื่อนไขที่เราทำสัญญากันไว้หรือเปล่าและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะถึงแม้ว่าเราอยากจะได้ กำไร จากลูกค้ามากน้อยแค่ไหนก็ตามแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะทำให้กับลูกค้านั่นก็คือทำให้ลูกค้าเนี่ยจ่ายเงินน้อยที่สุดแต่ได้คุณภาพออกมาดีที่สุดเวลาเราจะสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้านะมันก็จะมีหลากหลายวิธีหลากหลายขั้นตอนนะคะเพราะนั้นเราก็ต้องดูเหมือนกันโดยที่จะมีเกณฑ์หลักๆนี่แหละก่อนการให้บริการขณะให้บริการแล้วก็หลังการให้บริการต่อมานะคะประโยชน์ของการประเมินคุณภาพประโยชน์ของการประเมินคุณภาพนั้นอย่างแรกเลยนะคะมันจะเป็นประโยชน์กับตัวพนักงานหรือองค์กรของเราเองนี่แหละนะคะมันจะทำให้พนักงานเนี่ยพยายามทำงานให้ได้ดีที่สุดมีคุณภาพที่สุดนะคะการประเมินผลของการทำงานนั้นจะทำให้พนักงานมีความกระตือรือร้นมีความ active อยู่ตลอดถ้าสมมติเราถูกประเมินแย่เนี่ยค่ะเราก็จะต้องทำยังไงล่ะถ้าคุณได้รับการประเมินที่ไม่ดีแสดงว่าคุณอาจจะถูกไล่ออกหรือยกเลิกจ้างเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะทำให้ทุกคนในองค์กรเนี่ย active ตลอดค่ะ มีตัววัดแข่งขันกันแต่มันอาจจะไม่ใช่การแข่งขันที่ดุเดือดมากนะ นะคะแต่ก็คือทำให้ทุกคนอยู่ ในสถานที่ทำงานได้อย่างมีความสุขนั่นแหละนะแต่การประเมินก็คือจะบอกให้เขารับรู้ว่าอะไรที่เขาดีอยู่แล้วอะไรที่เขาควรแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงอะไรที่เป็นสิ่งที่เขาควรให้ความสำคัญการบริการกับลูกค้าเราควรจะมุ่งเรื่องของความต้องการของลูกค้าเป็นหลักถ้าเขาทำดีอยู่แล้วเราต้องชื่นชมถ้าเขาทำไม่ดีนะคะเราก็จะต้องตักเตือนแล้วก็แก้ไขนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยจูงใจ ให้พนักงานเนี่ยทำการบริการได้ตามมาตรฐานที่ตั้งไว้แล้วลูกค้าเขาก็จะ happy ปัจจัย 5 ตัวหลักนะคะของคุณภาพของการบริการที่ เมื่อกี้มันผ่านมาแล้วล่ะนะคะอันดับแรกเลยคือความเชื่อถือนะคะการประเมินคุณภาพของการบริการทั้งหมดมันเกี่ยวข้องกับคนถูกไหมลูกมันควรที่จะวัดคุณภาพของการบริการวัดจากความสามารถของพนักงานนะวัดจากสิ่งที่เขาได้กระทำออกไปผลที่ตอบรับกลับมานะคะบริษัทพยายามที่จะให้บริการลูกค้าตามความคาดหวังนะให้ข้อมูลที่ชัดเจนกับลูกค้าเพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะมีการพัฒนากระบวนการต่างๆให้ลูกค้ารู้สึกว่ามันไม่เป็นการบริการแบบเก่าอ่ะมันมีการพัฒนาตลอดมีตัวเลือกหลากหลายมากยิ่งขึ้นทำให้เขามีความรู้สึกว่ากลับมาที่เดิมแล้วก็ยังได้รับการบริการเหมือนเดิมทีนี้สิ่งที่อาจารย์จะพูดต่อไปนะคะมันเป็น ปัญหา ที่ เขาเจอในการให้บริการนะคะเขาเรียกว่าเป็น quality gap นะคะหรือว่าช่องว่าง ของการให้บริการหรือคุณภาพนะคะเด็กๆดูหน้านี้เลยนะคะตัวนี้คือปัญหา 4 ปัญหา 4 ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ4ช่องว่างที่เขาบอกนี่แหละปัญหาสำคัญที่มักจะเกิดขึ้นในการบริการก็คือเรื่องของคุณภาพเกิดจากการนำเสนอ การบริการที่มันไม่ตรงกับความต้องการนะคะเราเรียกปัญหาด้านนั้นว่า quality gap หรือช่องว่างของคุณภาพนะคะมันมีอยู่ด้วยกัน4ช่องว่างหรือ4ปัญหานั่นเองปัญหาที่1ก็คือธุรกิจบริการนั้นๆไม่รู้ว่าลูกค้าต้องการอะไร อันนี้อันตรายมากเลยค่ะ นะคะเดี๋ยวเราจะอธิบายลงลึกไปแต่ละตัวนะคะอันที่2ก็คือเรากำหนดมาตรฐานบริการเรามีมาตรฐานนะแต่มันไม่ได้สอดคล้องกับความต้องการ หรืออันที่3ค่ะเราให้บริการลูกค้าไปแล้วแต่ว่ามันไม่ได้ตรงกับเงื่อนไขที่คิดเอาไว้ มันไม่ได้ตรงกับ แนวทางที่เราได้ตกลงกับลูกค้าไว้แต่แรกนะคะส่วนข้อที่4อันนี้ก็สำคัญเนาะ ให้บริการแก่ลูกค้าไม่ตรงกับการโฆษณาหรือที่โม้ไว้ว่าฉันทำได้นะคะอันนี้คือปัญหา4ปัญหาหลักๆเลยซึ่งแต่ละปัญหานั้นเขาก็จะมีวิธีแก้ไขอยู่นั่นเองนะคะนั่นก็คือดูตัวที่1ก่อนเลยนะคะปัญหาที่1นะคะที่บอกว่าไม่รู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรอย่างแรกเลยค่ะเราจะต้องทำการวิจัยตลาดก่อนเพื่อดูความต้องการ ศึกษาความคาดหวัง และผู้บริหารระดับสูงควรที่จะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้นะคะควรที่จะให้เขาได้สัมผัสและรับรู้บ้างว่าลูกค้าต้องการอย่างไรความต้องการของลูกค้ามันมีแนวโน้มไปในทางไหน ลดช่องว่างระหว่างการสื่อสารระหว่างผู้บริหารกับพนักงานนะคะเพื่อที่จะให้เขาคุยกันภายในให้รู้เรื่องนะคะ การรับเรื่องราวร้องเรียน complain ต่างๆของลูกค้า ตัวนี้ก็จะช่วยให้เรารู้ทิศทางของความต้องการของลูกค้าได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือเราจะรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไร เราต้องมีการสำรวจสอบถามความต้องการก่อนเสมอนะคะ ส่วนปัญหาตัวที่2นั้นแก้ไขได้อย่างไร ปัญหาข้อที่2เกิดขึ้นมาจากการกำหนดมาตรฐานของการให้บริการมันไม่สอดคล้องเนาะกับความคาดหวังความต้องการของลูกค้า ตรงนี้นะคะผู้บริหารจะต้องลงมาช่วยกันกำหนดมาตรฐานนะคะ ให้ความสำคัญกับการบริการ พยายามที่จะคิดแนวทางต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรหรือตัวพนักงาน จะต้องมีการอบรมพนักงานในทุกๆระดับนะคะเพื่อให้เขาเข้าใจแนวทางในการบริการว่าควรจะเป็นแบบไหน ให้เขาเข้าใจว่าลูกค้าต้องการแบบนี้เราควรจะมีแนวทางเลือกอย่างไรให้ลูกค้าบ้างนะคะ พยายามที่จะสร้างมาตรฐานแล้วก็คงมาตรฐานเอาไว้แบบนั้นต่อไปเรื่อยๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เราควรจะเปิดโอกาสนะคะนั่นก็คือพยายามหาเครื่องมือหรือเครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆเข้ามาช่วยรักษาระดับการให้บริการลูกนะคะ ปัจจุบันนี้มันเป็นเรื่องปกติทุกๆที่อะค่ะ สายการบิน การบริการเครือข่ายโทรศัพท์ต่างๆเวลาเราไปตามช็อป True ช็อป AIS นะคะ จ่ายตังค์เหล่านี้ยังต้องมีเครื่องรับจ่ายตังค์อัตโนมัติช่วยเลย ช่วยให้การบริการระหว่างเคาน์เตอร์นี้มันเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ควรจะเป็นแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันไม่ได้ยาก มันอยู่ที่สไตล์การบริหารจัดการของแต่ละองค์กรมากกว่านะคะ แล้วเราก็ยังต้องมุ่งเน้นไปที่ตัวพนักงานอยู่นะลูกนะ เพราะพนักงานเนี่ยเป็นส่วนขับเคลื่อนการให้บริการเลยทีเดียว ส่วนปัญหาที่3ที่เราพบเจอนะคะ นั่นก็คือพอให้บริการไปแล้วเนี่ยมันไม่ตรงกับมาตรฐานหรือที่ แนวทางหรือข้อกำหนดที่กำหนดเอาไว้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องสร้างความเข้าใจให้กับตัวพนักงานนะคะ วางคนให้เหมาะสมกับงาน เราต้องรู้ว่าคนนี้เก่งอะไร ไม่เก่งอะไร ให้เขาทำในสิ่งที่เขาถนัดแล้วเขาจะทำได้แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนี้ก็ต้องมีการอบรม มีการดึงเอาศักยภาพการทำงานของแต่ละคนออกมาเนาะว่า คุณเก่งเรื่องอะไร บางคนอาจจะยังไม่รู้เลยก็ได้ว่าตัวเองชอบอะไร เก่งเรื่องไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่า nature ของพนักงานแต่ละคนธรรมชาติของเขาเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็พยายามพัฒนาศักยภาพของเขาขึ้นมา พยายามพัฒนาโปรแกรมการรับสมัครพนักงานต่างๆ เพื่อดึงดูดนะคะ พนักงานที่มีความรู้ความสามารถ มันไม่แปลกเลยลูกที่ทุกวันนี้บริษัทใหญ่ๆจะมีการเขาเรียกว่าอะไร อบรมพนักงานก่อนที่จะทำสัญญาว่าจ้าง นะคะ เพื่อที่จะดูว่าเขามีความรู้ความสามารถในทางไหนบ้างนะ คะมีการวัดผลการปฏิบัติงานอยู่ตลอดเวลาค่ะวัดทุก3เดือนวัดทุก6เดือนวัดทุก1ปีแบบเนี้ยนะคะเหมือนอาจารย์เนี่ยก็โดนวัดทุกปี นะคะว่าจะมีผลการปฏิบัติงานออกมาเป็นแบบไหนนะคะมันเป็นเรื่องปกติทั่วไปเลยนะคะนอกจากนั้นอีกอย่างหนึ่งค่ะเราควรให้อำนาจแก่หัวหน้างานและพนักงานในการให้บริการ ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าลูกไม่ใช่พอเกิดปัญหาปุ๊บอ๋อเดี๋ยวต้องถามหัวหน้าก่อนค่ะพอไปถามหัวหน้าหัวหน้าบอกอ๋อเดี๋ยวต้องถามผู้จัดการหรือพนักงานไม่ใช่ผู้บริหารก่อนค่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเวลาเกิดปัญหาปุ๊บอย่างแรกเลยรีบแก้ไขปัญหาสองเลยก็คือมีการมอบอำนาจให้ตัดสินใจแก้ไขปัญหาเดี๋ยวนั้นได้เลยนะคะพยายามสร้างทีมเวิร์กในการทำงานให้กับทุกๆคนเป็นทีมเดียวกันในการทำงานอันนี้เป็นเรื่องของการบริหารจัดการองค์กรโดยทั่วไปอยู่แล้วนะคะไม่ได้มีหลักเกณฑ์ที่ตายตัวมากนักนะคะส่วนปัญหาที่4นะคะ เราจะแก้ไขปัญหานี้ได้ด้วยการให้บริการตามที่สัญญาไว้กับผู้บริโภคนะคะความหมายก็คือเราควรที่จะบอกความจริงกับเขาแต่ต้นว่าเราทำอะไรได้ลูกไม่ใช่โฆษณาก็โฆษณาไป ไม่ได้ดูเลยว่าบริษัทตัวเองเนี่ยมีความรู้ความสามารถขนาดไหน ผลงานที่ผ่านมาเป็นยังไงการโฆษณานะคะมันจะต้องทำให้ลูกค้าเห็นว่าการปฏิบัติงานจริงของพนักงานเป็นแบบไหนนะคะสื่อที่สื่อออกไปสื่อโฆษณาโทรทัศน์วิทยุ โปสเตอร์อะไรต่างๆก็จะต้องทำให้ลูกค้าเนี่ยเห็นว่าสิ่งที่เขาจะเข้าการที่เขาจะเข้ามาให้รับบริการเนี่ยมันจะ ดีแบบไหนนะคะสิ่งที่สื่อออกไป กับตอนที่ลูกค้ามารับบริการจะต้องเหมือนกันไม่ใช่โฆษณาโอ้อวดเกินจริงนะคะเราต้องรู้ว่าลูกค้าต้องการแบบไหนแล้วเราจะให้ลูกค้าได้ตามนั้นไหมต้องทำให้เขารู้ว่าเราทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้นะถ้าเราทำอะไรไม่ได้ เรายังพร้อมที่จะช่วยเหลือแล้วก็ชี้แนะแนวทางอย่างอื่นให้เขานะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ยิ่งถ้าสมมุติว่าธุรกิจของเรามันมีหลายสาขาเนาะการที่มีธุรกิจหลายสาขายิ่งต้องมั่นใจว่าทุกสาขาจะให้การบริการในระดับเดียวกันได้ ร้านอาหารในห้างเนี่ยโอ้โห มีเยอะ MK ก็เยอะสาขาถูกไหมคะฟูจิก็เยอะสาขาอะไรก็เยอะสาขาไปหมดแต่เราจะคงคุณภาพของสินค้าได้ยังไง KFC ไงลูก KFC ขายไก่ทอดเนี่ย มีอยู่ทั่วโลกเลยค่ะรสชาติของแต่ละที่ก็จะแตกต่างกันไปตามเขาเรียกว่าอะไร ตามวัฒนธรรมการกินแต่มันก็จะต้องมีสินค้าอย่างหนึ่งแหละที่ต้องได้รสชาติเหมือนกันทุกที่เพราะฉะนั้นนี้เราจะคงคุณภาพของตัวสินค้าและบริการตรงนั้นเอาไว้ได้อย่างไรนะคะ